โอ้โห วันนี้เราอยู่กันในด่านกระโดดสุดแปลกมากเลยละขอบอก แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนอะเดะ ทำไมพี่ฝนเป็นแบบนี้อ่ะ แย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ จอร์จนายเห็นพี่เอกหรือเปล่า พี่ฝนครับจอร์จเห็นพี่เอกอยู่ฝั่งนู้นน่ะ พี่เอกมาได้แล้ว
มาแล้วอู้
<laughs> ทำไมพวกเรากลายเป็นแบบนี้
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นด่าน Obby Ragdoll ไงพี่ฝน
ด่าน Obby Ragdoll งั้นเหรอ
ใช่แล้วเราจะเป็นเหมือนตุ๊กตาผ้าไม่มีแรง
โอ้น่ารักจังเลยเพิ่งเคยเห็นด่าน Obby แบบนี้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปข้างหน้ากันเถอะ
ไปข้างหน้าเนี่ยนะระวังด้วยอ่ะ
ระวังอะไรเหรอ
ก็เราสามารถจะหล่นได้ทุกเมื่อเลย
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายมีแรงหรือเปล่า
ฉันมีแรงแต่ฉันไม่ออกไปหรอกอยู่บนนี้สบายกว่ากันตั้งเยอะ
อ๋อนี่ไงตรงนี้มีจุด save แล้วทุกคน
พี่ฝนเราต้องกระโดดข้ามแล้วล่ะคราวนี้
กระโดดข้ามอะไรเหรอ
นี่ไง
โอ้โห
โอ
เกือ้บไปเดี๋ยวพี่ฝนขอดูด่าน Obby กว้างๆหน่อยดีกว่าว่าเราจะต้องไปกันอีกไกลแค่ไหน
ไปไกลมากเอ้ยป้ายเขาเขียนเอาไว้ว่าอย่าไปโดนตรงที่เป็นแสงสว่างอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะโอ้
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เราโดนผลักออกมาจากตรงนั้นนะดิ
โอ้โห มันกระเด้งนั่นเองนั่นไงหลายรอบเลย
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
มาเร็วเข้า
โอ้
เดี๋ยว อ๋อใจเย็นก่อนพี่เอกระวังให้ดีค่อยๆมา
ไปไม่ได้อะ
ค่อยๆมาค่อยๆกระโดดข้ามมา
เดี๋ยวนั่นเพื่อนกระเด็นออกไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่เนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกนี่
save แล้ว
อันต่อไประวังนะพี่ฝนนะ
นี่ก็ แล้วก็ล่วง
ก็บอกแล้วว่าให้ระวังกระโดดลำบากชะมัดเลยตรงเนี้ย
โอ้โหโอ้โหกระเด้งกระดอนหลายรอบมากเลย
รอแป๊บหนึ่งนะ
ตรงนี้มีด่านวงกลมๆอะไรบางอย่างเราจะต้องค่อยๆข้ามไป
มาแล้วเพื่อนนำไปแล้วพี่ฝน
และแล้วก็ล่วง
มาเร็วเดี๋ยวเพกรอ
จะล่วงบ่อยไปไหนเนี่ย
พี่ฝนกดเบรกดิเบรกเอียด
ฮะกดเบรกแต่ว่ามันถลายมันลื่นน่ะ
ระวังระวังตรงนี้นะระวัง
ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ที่เด้งดึง
ใช่กระแทกพี่เอกถ้าเกือบหล่นนะเมื่อกี้นั่นเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนบินไปเฉยเหรอ
ใช่ถ้าโดนจากข้างบนแล้วก็กระเด็นเลยอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวระวังให้ดีนะตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ถลายนี่มาแป๊บเดียวถึงแล้ว
เราจะถลายไปตามลูกศรเพราะนั้นต้องกระโดดอย่างเดียว
ระวังระวัง
ฮึ
ฮึหรือฮึหรือฮึหรือฮึ
ฮึ
โอ้โหโอ้สุดยอดแหละ
เหมือนหมดแรงอะเนาะ
ใช่เหมือนตัวเราแขนขาไม่มีแรงยังไงก็ไม่รู้
อันนี้ไปยังไงอ่ะ
เฮ้ย ล่วงบ่อยชะมัดเลยนะเนี่ยด่านเนี่ย
อันนี้เราต้องปีนต้นไม้มาเร็วเข้า
ฮึบฉึบนี่กว่าจะปีนกระเด้งกระดอนขึ้นมาถึงตรงนี้นะไกลจะมัดเลย
ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
นี่ไงกระโดดข้ามมา
อ๋อ
เดี๋ยวนะขอเล็งก่อน ด่านถัดไปมีจุด save ตรงนั้นเดี๋ยวขอไปทีเดียวเลยก็แล้วกัน
ไปเลยพี่เอก
เดี๋ยว ค่อยๆไป นั่นแหละ
เฮ้ยพี่ฝนไปยังไง
พี่ฝนเก่งอ่ะ
<laughs> ทำไมพี่เอกกระโดดแล้วไปลงตรงกลางอ่ะ
มาเร็วฮึบค่อยๆกระเด้งมานี่เพื่อนยังมาได้เลยเห็นเปล่า
เออดีนะเขามีขอบกั้นไว้ให้
นี่ไงฮึบโอ้โหโอ้โหเกือบหล่น
เฮ้ยเขาไปไงอ่ะ
โอ้มาไงเนี่ย
นี่อาศัยแอบเข้าไป
หลังกระแทกหล่นแอกลงไปข้างล่างแหละ
ก็เลยตกกันหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้เราจะต้องนี่เลยมีแรงส่งโอ้โหหัวทิ่ม
มันไปยากมากเลยอ่ะพี่ฝน
ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่เราจะต้องนี่เลยสไลด์ไปเรื่อยๆรึบหมุนกลับมา
รอแป๊บหนึ่งนะ
มาเร็วเส้นทางตรงนี้ยาวไกลมาก
ขอถอยตั้งหลักก่อนฮึบโอ้เกือบไป
โอ้เพื่อนเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
พี่ฝนอันนี้แขนขาตกได้ด้วยนะระวัง
อ๋อจริงเหรอ
จริงตกแล้วนะเห็นป่ะ
โอ้ โหนี่ไงตกแล้วจริงด้วย
เออแต่ตกไม่เยอะยังไม่เป็นไร
ฮึบกระเถิบหน่อยฮึบ
กระเถิบแล้ว
นี่ไง save แล้ว
ตามมาเลย
กำลังตามไปเฮ้ยดีนะว่า save แล้วทุกคน
อันเนี้ยต้องสไลด์ไปทำยังไงดีอะ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอพักแถวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
<laughs> โอ้โหรู้สึกเหมือนหมดแรงยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกจะลองกระโดดข้ามเลยนะ
กระโดดข้ามมาไหนอ่ะ
ข้ามนี่โดดอึ๊บ
ฮึบ
อ้า
ฮึบถึงนี่
เออก็ดีเหมือนกันนะเร็วขึ้น
ฮะนี่ตรงนี้มันมีที่กั้นเออเหอะกั้นพอดีไม่ตก
มาแล้ว
โอ้เพื่อนมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อนไปเลย
พี่ฝนครับตรงนี้มันมีที่กระเด้งด้วยนะครับ
ระวังตัวด้วยนะพี่เอกนะ
ปุ๊กปิ๊กนายก็ระวังตกจากกระเป๋านะ
ก็บอกว่าให้ระวังตัวยังไงเล่า
<laughs> เดี๋ยว โอ้โหจะยากไปไหนนี่
ขอโทษทีนะทุกคน
ฮึนี่มาแล้วมา เกือบไปเกือบล่วง
พี่ฝนพี่เอกไปไม่ผ่านมันสไลด์ลงไปในช่องอะ
ตอนนี้เรามาถึงด่านที่18เนี่ย 18% เองนี่ขอเกี่ยวเก็บไว้หน่อยก็แล้วกัน
รอก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ฝนขอเกี่ยวตรงนี้ก่อนโอ้มันมีทางไปด้วยระวังนะ
ไปเลยนะ
ไปก่อนได้เลย
เฮ้ยทำไมไปได้อะ
ฮะไปได้เฉยเลย
ไปได้แบบงงๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะต้องรอให้ เขาเรียกว่าอะไรนะถาดอันนี้เขาหมุนกลับมาก่อน
อ๋อแผ่นเขียวน่ะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วไงต่อ
นี่ ค่อยๆสไลด์ไป
ไปเลย
ไปเลยได้ที่ไหน
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยข้างล่างเป็นดวงจันทร์ด้วย
ไปต่อเลยพี่ฝนกระโดดข้ามไปเลย
กระโดดข้ามไปไม่ได้นี่เราจะต้องกระโดดสลับวางนิดนึงเพราะว่ามันเป็นขั้นบันได
มันไม่สลับอะมันกระโดดแล้วมันหล่นลงไปเลยอะ
ฮือเกือบไปตรงนี้มีแผ่นเด้งดึงด้วยนะขอบอก
กระโดดไปก่อนเลยก็ได้นะพี่เอกกระโดดยังไม่ผ่านนะ
เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนหน้าทิ่มมาเลย
เอ้ยทำไมไปไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนขอดูเพื่อนก่อน
ฮือฮือฮึบ
มาเร็วเข้า
โอ้โหกว่าจะสไลด์ลงมาถึง
เอาไปก่อนได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไปทีหลังก็แล้วกัน
ไม่ไหวพี่ฝนกระเด้งเป็นกุ้งเลยอะ
กระเด้งเป็นกุ้งเลยงั้นเหรอ
แล้วทำไมต้องกระเด็นออกเลย
มันมีที่เด้งดึงไงตรงเนี้ยเฮ้ยวันนี้เราจะไปถึงไหม
อ๋อ
ถึงไหมอ่ะ
ดูดิเกือบถึงแล้วก็กระเด้งกลับมา
ฮึบนี่พี่ฝนมาทีเดียวเลยนี่
ไปได้ไงอ่ะ
มายาวๆเลยฮึบจึบนี่
เดี๋ยวกระโดดกลับไปเซฟก่อน
ตรงนี้มีที่เด้งดึง โอ้โหวันนี้จะได้ลงไหมอ่ะทุกคน
อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
อยู่บนฟ้า
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่บนฟ้า
อ๋อเจอแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวต้องกระโดดข้ามช่องตรงนี้ไป
ข้างหน้าเขามีที่กระโดดแต่เป็นกรอบเลยอ่ะ
ฮึบจึบนี่ได้แล้ว ระวังให้ดีตรงนี้มีเส้นทางย้อนกลับ
โอ้ยทำไงเนี่ย
ค่อยๆไปค่อยๆมาเล็ดเกือบไป โอ้ย ทำไมเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยทำไมไม่มีแรงเลยอ่ะ
มีผลผ่านไปก่อนได้เลยนะ
พี่ฝนผ่านไปก่อนนะฮึบนี่ได้แล้ว
ใช่ โอ้ยทำไมกระโดดไม่ได้เนี่ยมันยากแท้
เดี๋ยวรอตรงนี้ก็แล้วกันค่อยๆข้ามมา
เฮ้อฮึบ
ตรงนี้มาเลยนะ
โอ้ในที่สุดก็ผ่านโอ้โห
นั่นแหละไปได้แหละ
ตกใจหมดเลย
ตรงข้างล่างนี่เป็นสไลเดอร์วู้ฮู้ ผ่าน
มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนตรงนี้ค่อยๆสไลด์มา
อ๋อพี่เอกตกลงไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนฮึบนี่มาถึงจนได้
ทำไมมันยากแท้ด่านนี้
มันไม่ได้ยากมากมายแต่แบบว่าแขนขาเราไม่มีแรงแค่นั้นเอง
เนี่ยพี่เอกอยู่ข้างบนแต่หล่นลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้เราเพิ่งจะมาถึงด่านที่ 26% เองนะขอบอก
อะไรกันนะ 26% เนี่ยนะ
ถูกต้องเลย 26% ยังเหลืออีกเยอะ
โอ้โหเล่นถึง 100% เลยจะไหวเหรอ
<laughs> โอ้โหก็ต้องลองดูกันก่อนนะทุกคน
โหไปยากอ่ะ
อันนี้เราจะต้องค่อยๆกระโดดข้ามไปเห็นไหมต้องมีจังหวะนิดหน่อยอ่ะ
มีจังหวะอะไรหล่นแล้วหล่นอีกเนี่ยเฮ้ย
หล่นแล้วหล่นอีกที่ไหนเนี่ยค่อยๆข้ามไปเฉยๆ
เมื่อกี้พี่เอกกระโดดมาแบบทีเดียวเลยอ่ะ
กระโดดทีเดียวถึงเลยเหรอ
ถึงเลย
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อันนี้ไปยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ต้องค่อยๆกระดึบ
โอ้
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นก่อนเดี๋ยวพี่ฝนขอไปดีกว่า
ทรงตัวต้องดีมากเลยนะจะบอกให้
เอาพี่เอกกระดึบกระดึบมาเร็วเข้า
กำลังค่อยๆเกาะไปอยู่มันกลัว
<laughs> เดี๋ยว เหมือนอะไรบางอย่างเลยเหมือนหนอนกระดึบกระดึบยังไงก็ไม่รู้
ยูฮู
ฮึบฉืบหนีผ่านแล้ว
มาสีเขียวเร็วเข้า
โอ้อันนี้ไปสีเขียวได้งั้นเหรอ
นี่ไงพี่เอกเกาะอยู่เห็นเปล่า
อ๋อสีเขียวไปได้ทุกคน
แต่อีกเขียวหนึ่งไม่ได้นะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันอ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
ฮะ
สีเขียวแล้วไปสีน้ำเงิน
จริงอ่ะ
ใช่
นี่กระโดดเลย
เห็นไหมบอกแล้วไปได้จริงด้วยเออโหแต่ก็ลอดช่องหล่นลงมา
อันนี้เล่นยากอะพี่ฝน
อันนี้เราจะต้องกระโดดข้ามผ่านบล็อกตรงนี้ไป
แต่ว่ามันยาวกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ใจเย็นๆทุกคนพอเรากระโดดเรื่อยๆเดี๋ยวเราผ่านเอง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย
เราต้องถอยตั้งหลักนิดนึง
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเอาหลังพิงกำแพงอย่างเงี้ยเหรอ
พิงกำแพงดิไม่ใช่กระโดดลงไปดิ
<laughs> มันไหล
นี่อันนี้กระโดดได้เลย
เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆเดี๋ยวหายใจก่อน
เอาพิงไว้งั้นนะ
เดี๋ยวพักหายใจก่อน
รอนานแล้วเมื่อยแล้ว
พี่ฝนครับกระโดดไปเลยครับข้ามตรงนี้ไปให้ได้ครับจอนนี่อยากจะไปถึงเส้นชัยแย่แล้วอะครับ
นายก็ลงมากระโดดดิ
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊ก ฉันเกาะหลังพี่ฝนอยู่
โถ่อ้ายลงมากระโดดมันฉันดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฮึบนี่ไงหลังพิงกำแพงแล้วข้ามได้
ได้หรือยังเนี่ย
มาแล้ว
แล้วตรงนี้จะไปกันยังไงเนี่ยพี่ฝน
ฮะเดี๋ยวก่อนโอ้พี่ฝนรู้แล้ว
ฮะ
มันมีช่องข้างๆตรงนี้ฮึบจึบ
อ้าวแล้วบอกรู้แล้ว
<laughs> มันจะต้องวกกลับเข้าไปฮึบนี่ไงวกกลับเกี่ยวมาได้นิดหนึ่ง
เนี่ยแบบพี่เอกนี่ไง เฮ้ย
เอาไปไหนแล้ว
ดีดเป็นกุ้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบไม่ได้เซฟ
<laughs> อันนั้นอะไรอะข้างหน้าเนี่ย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อรู้แล้ว มันหาย
หายได้ยังไง
นี่ไงมันหายได้ทุกคนเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหมพอเรากระโดดมาปุ๊บหล่นปั๊บแล้วก็หายไปปุ๊บเลย
อ๋อมีเวลานิดนึงแล้วค่อยๆเลื่อนลงแล้วก็หายไปโอ้
เออหล่นลงไปแล้ว
จะช่วยเอามือจับก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เอาไม่เป็นไรคราวนี้เราจะต้องค่อยๆกระดึบไปเพราะว่ามันสามารถถลายลื่นลงไปได้
มาเร็วๆเข้า
ใจเย็นก่อน
โอ้ข้างหน้านี่ไปยากกว่าอย่างอื่นอีก
เดี๋ยวมาแล้ว โอ้เส้นทางตรงนี้ยาวไกลใช่ไหมเราจะต้องสไลด์ไปในทีเดียว
นี่ไงมาเร็วเข้าดิ
สไลด์ทีเดียวไม่ได้ต้องใช้กระดึบกระดึบไปแบบนี้ ถึงแล้ว
จริงๆก็แค่สไลด์ตามพี่เอกมาก็ผ่านแล้วมานี่เร็วๆๆนี่นี่อุ๊ย
เฮ้ย ตรงนี้เป็นช่องกระโดดได้เด้งดึงดีด้วยแล้วขอบอก
กำลังจะบอกว่าจะกระโดดอย่างโปรให้ดูซะหน่อย
นี่ไงถึงแล้วเฮ้ยสุดยอดเลยเราสามารถเปลี่ยนด่านข้างหน้าได้นะทุกคน
อันนี้ไปยากแฮะ
ฮึบฉึบนี่ <laughs> โอ้โหไปอย่างโปร
อันหน้าเนี่ยไปไม่ได้พี่ฝน
ทำไมไปไม่ได้อะ
พี่เอกลองไถหน้าไปดูแล้วมันมีช่องแล้วก็หล่นตุ่มลงไป
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนทำให้ดูเราจะต้องกดกระโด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 ดแบบนี้ ผ่านแล้วเห็นนะเปล่า
จริงด้วย
กระโดดมาเลย
เฮ้ยอย่างนี้นี่เอง
โอ้สบายสบายทุกคนตอนนี้พวกเรามาได้เกือบครึ่งทางละ 41%
ดีใจด้วยนะพี่ฝนนะ
โอ้ยอย่างเหนื่อยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย